สวัสดีนะครับทุกคนนะครับคลิปนี้นะครับผมจะมาทำแกงเปรอะนะครับแกงเปรอะอีสานเนาะวันนี้พอดีได้เห็ดมานะครับแพ็คหนึ่ง สิ่งที่จะใส่ก็มีซูกินี่นะครับแล้วก็ มะเขือม่วงนะผมจะใส่ฟักทองนะครับนี่หั่นไปแล้วนะครับฟักทองหลังจากนั้นก็มีถั่วฝักยาวนิดหน่อยนะครับใส่นะ เครื่องแกงไม่มีอะไรมากนะครับผมจะมีแต่พริกนะครับนี่ สีเขียวสีแดงนะครับแล้วมีข่านะถ้าใครมีตะไคร้ก็ใส่นะครับตะไคร้ นะแล้วก็เทียมหอมแดงนะ แต่ผมใส่ไม่ครบนะหอมหอมแดงผมไม่มีผมใส่แต่กระเทียมแทนนะ อ่า ใส่กระเทียม ไม่ต้องเยอะนะครับแล้วก็มีกะปินิดหน่อยนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะโขกโขกโขกนะ ให้ได้นิดหน่อย ก็ ใส่บ้างนะวันนี้ก็จะแกงใส่ปลานะครับนี่เหมือนเดิม ปลาซาบะนะครับอ่า เดี๋ยวตำพริกแกงก่อนนะครับ เอาทุกอย่างใส่ลงครกนะครับแล้วก็ตำนะ น้ำสต๊อกนะครับหรือน้ำต้มผมต้มไว้แล้วนะครับ แล้วผมก็จะใช้ ใช้ปลาซาบะนะครับตำเป็นเครื่องแกงเลยนะ นี่นะครับก็ใส่ ผมจะใส่ปลาซาบะนะครับนี่ อย่างนี้เลยนะ มันจะไม่เหมือนแท้นะครับร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ ก็ พอให้หายอยากก็พอนะครับ จะใส่ใบมะกรูดลงไป นะใบมะกรูดนะเสียดายมัน นะครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับเครื่องแกงของผมนะไม่ยากเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับหม้อผมต้มน้ำไปแล้วนะครับอ่า เดือดมากเลยต้องได้หยุดไฟไปหนึ่งครั้งนะครับอ่ะ หลังจากนั้น นะเห็นไหมหม้อน้ำเดือดมากเลยนะครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลยนะครับอ่ะ ผมจะใช้เครื่องแกงนะครับที่ผมโขลกไว้แล้วนะครับนี่คือเครื่องแกงที่โขลกนะครับ อืมอันนี้จะใส่ปลาร้าด้วยและใส่ข้าวเบือด้วยนะครับ เดี๋ยวโครกนี่เดี๋ยวรอรอไปตำข้าวเบือนิดนึงนะครับ อย่างที่บอกนะข้าวเบือก็คือข้าวข้าวเหนียวนะครับผมไปแช่น้ำไปแล้วนะครับเดี๋ยวไปโขลกกันนะครับ เดี๋ยวมาใส่ตอนสุดท้ายเนาะ แกง อ่าเห็นไหม มันก็จะแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะปรุงด้วยน้ำปลาร้านะครับ นะครับพอมันเดือดแล้วนะ ใส่ถั่วฝักยาวไว้ก่อนเลยนะครับอ่า ยาว นะ อันไหนที่มันสุกยากใส่ก่อนนะครับ นี่ผมจะใส่นี่นะครับ ฟักทอง อืม ตามด้วยซูกินี่นะครับแล้วก็มะเขือม่วงเนาะเดี๋ยวเห็ดเอาไว้สุดท้ายก็ได้นะครับ ซูกินี่มะเขือม่วง ให้มันเริ่มเดือดแล้วนะผมจะใส่เห็ดเลยเนาะ เห็ดนะครับนี่ เห็ดไม่ต้องไปเก็บตามป่านะยายชิมทั้งหลายเก็บที่เทสโก้หรือว่าเซนบรีนะครับหรือ Marks and Spencer ดีกว่าเนาะ ถ้าผู้เชี่ยวชาญก็อาจจะไม่เป็นไรนะแต่ถ้าเกิดไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญก็ถึงตายได้นะครับเห็ด คนเอเชียนะครับ ตายเพราะเห็ดนี่ก็ต่างประเทศนี่ค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ รอทั้งวันเออ ให้มันได้อย่างนี้ จะท้วงอะไรกันนะกันนะ อืม ทำทีละอ่านี่นะครับอ่า อืมถ้ามีพริกแกงไตปลาใส่นี่เป็นแกงไตปลาเลยนะเนี่ย วันนี้เราไม่ใช่ทำแกงไตปลานะเราทำแกงเปรอะอีสานนะครับ นะครับ ปรุงรสนะครับ ผมจะใช้น้ำปลานะครับ ประมาณ สองช้อนโต๊ะนะครับ เกลือนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมีความหวานจากผักอยู่แล้วนะ อย่างที่บอกนะ อ่า สูตรนี้เราจะใส่ปลาร้านะครับ อ่า อืม นะ ปลาร้าแม่เหรียญ นะครับ วันนี้เราใส่ตัวนี้นะครับ อืม ประมาณสองหรือสามช้อนโต๊ะก็ได้นะครับ อ่ะทัพพีหนึ่งนะฮะ ทัพพีหนึ่งก็เกือบสองช้อนโต๊ะกว่า เกือบสามช้อนโต๊ะนะ อืม กลิ่นหอม นะ ข้าวเบื่อนะครับ อ่า เพิ่มความเหนียวนิดนึงนะครับ ข้าวเบื่อก็ทำมาจากข้าวเหนียวนะครับ ข้าวเหนียวสารเอาไปแช่น้ำก่อนเนาะ แล้วค่อยเอามา โขลกนะครับ เห็นไหม น้ำแกงก็จะเริ่มมีความเหนียวขึ้นนิดนึงนะ จาก ตัวของข้าวเบื่อนะครับ ผงชูรสขนงคนอใส่ได้นะครับ ไม่หวงนะ ใส่ได้เลย นี่ข้าวเบื่อเสร็จแล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวถ้าเดือดแล้วก็กินได้เลยนะครับ อืม อ่านะครับ นี่คือสำเร็จแล้วนะครับ สำหรับแกงเปรอะนะครับ แกงเปรอะอีสานนะครับ หรือแกงลาวอีสานนั่นเองนะครับ คุณสามารถทำตามได้ง่ายๆนะครับ จากวัสดุทั่วไปภายในที่คุณอยู่นะครับ ชอบคลิปนี้นะครับ กดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ อืม เห็นไหม อ่า มีความเหมือนอยู่นะครับ นี่ โอเค